เดี๋ยวฟังเสียงเขา
ชา จะมองทั้งซ้ายและขวาเหมือนชายาสุริยัน
ตะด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 ับ
อย่าหมิ่นไปใหญ่ให้ใคร
ทิทิงทิทิงทิ
เขาหมิ่นเกียรติเรา
ทิงตะดะดับปับ
คืนมัวนั่งเศร้าเขาจะเห็นใจเรานั้น
ทับ ตะดะดะดาว
<laughs> ถ้ามีเงินเฟ้อมีรถให้เธอขี่วันละคัน ยังหาได้หลายวันสวรรค์ของเป็นของเราง่ายได้
อันนั้นอาทิตย์เราลองท่านอาทิตย์ดิอันนั้นน่ะ
ยังไงนะ
อะไรล่ะ ย้อนมาเจ้าของอ่ะเออเออ
อ๋อย้อนว่าเจ้าของ
เออนี่นะเขานางเอก
เกิดมาโดนเลยเท่า จะจีบจะเว้า กับผู้สาวสำน้อย เท่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกกับคำสำออย
สารแกมันก็ไหนเออช่วยไป
หลงมักเด็กหน่อย
ก็ก็ช่วยนะ
คอยเอาใจเจ้านาง
แล้วก็ทำวิสการนั่นแล้วก็นั่นน่ะไปพึ่งใครนั่นน่ะ
เจ้า
เก่ง
อยากเห็นหยังอย่าพลาด
ไม่น่าเสียเรื่องเหล้าอ่ะ
ผู้เฒ่าที่เฝ้าหา ให้
ที่คิดนะแกไม่กินเหล้าเป็นคนดีมากเลย
ซื้อทองให้ใส่
ไม่รู้แกจะกินเหล้าไปทำไม
เหลี่ยมทั้งแขนทั้งคอเดี๋ยว
นี่ไง
มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้จ่ายจนพอ
โอ้ชัดเลย
ยังควงไอ้หนุ่มรูปหล่อมาเดินเคลียร์คอคืดนอกใจเฮา บ่สมขึ้นมัก มาเฮ็ดพอคักแค่น้อง จะพาใจอื่นขึ้นห้อง ห้องก็ห้องเฮาเศร้า
ไอ้กินเดี๋ยว กินเดี๋ยวหิว
เตียงนอนหมอนคาง
มากินเหล้ากันเนี่ย
ทุกอย่างใช้จ่ายคือ เรา
ถ้าแกไม่กินเหล้าแกดีมากเลยคนนี้
เสียคอห้องเช่า
เป็นหลักครอบครัวได้เลยเนี่ย
บักเท่า
คนแถวนี้กลัวแกหมดนะ
ยังมาเสียใจ
เดี๋ยวนี้เด็กเรียกไอ้อะ
ย้อนมักเขาหลาย
ไม่รู้แกเสียอะไรนะ
ที่ตายน้ำเด็กน้อยย่อง
แกกินเหล้า เด็กเรียกไอ้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่เบิ่งเจ้าของว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใ
สมาธิดี
เมื่อวานเขาถามกลับ
ด
สมาธิ
ไปบ้านหรอก
ผิดหวังซ้ำเท่า
ดีนะ สมาธิดีนะธรรมดา
อยากอายคนเด็กคันที่ห้องไห้
กลับไปบ้านเจอ เจอใครมั่งล่ะอ๋อเจอไอ้ทิศกับพี่ตัง
กลั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยว
สมาธิดี ทุกอย่างตัวก็จะจบอ่าปรบมือหน่อยแล้ว
เหี่ยว ไม่ต้องเลยจบแล้ว
แน่นอนแน่นอน
จบแล้วเหรอ